สบายดีตอนเช้าท่านผู้ชม Good morning อ่ามื้อนี้สิมารายงานเกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศ ก็คือเฮ็ดให้มันมีฝนตกหนักอยู่ที่นครหลวง Vientiane ในตอนนี้ ตามพื้นที่ตามแหล่งข่าวจากทาง Facebook จากช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ หรือว่าทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ก็ได้รายงานเกี่ยวกับสภาพน้ำท่วมถนนหนทางน้ำท่วมขัง เนื่องจากฝนตกแห้ง ฝนตกดินอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นก็ได้ก่อให้เกิดมีน้ำท่วมตามถนนหนทางตามห้องราห้องการ และก็ตามสถานที่พักอาศัยของพ่อแม่ประชาชนบางท้องถิ่น ฉะนั้นเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้ว มันก็ก่อให้เกิดความบ่สะดวกในการสัญจรในการไปการมา โดยเฉพาะผู้ที่ใช้ยวดยานพาหนะตามถนนหนทางต่างๆนี่ก็ถือว่าพบความยุ่งยากลำบากพอสมควร ฉะนั้นก็ฝากฝากเตือนๆกันสำหรับใครที่อยู่ท้องถิ่น โดยเฉพาะแม่นเส้นทางที่มีความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดน้ำขังหันก็อย่าสิไป เช่นว่าแถวธาตุหลวงจังซี่ฝนตกหน่อยหนึ่งก็ถือว่าท่วมไปแล้ว และนอกจากนั้นก็บางพื้นที่อยู่อยู่ในนครหลวง Vientiane คือกันท่านผู้ชม อันนั้นสาเหตุที่เฮ็ดให้มีน้ำท่วมขังนี่แน่นอนเกิดมาจากฝนตกที่ว่าต่อเนื่อง บวกกับที่ว่าห้องระบายน้ำน่ะมันเฮ็ดเวียกบ่ทัน ห้องระบายน้ำมันระบายบ่ทัน เพราะว่ามันก็มันเกิดขึ้นหลายปัจจัยหลายสาเหตุ เช่นว่ามีขี้ดินยังทับถมยังอยู่พื้นยังต่างๆหั้นนะน้ำมันบ่สามารถสุลงไปได้มันก็อังอ้ออยู่หั้นบวกกับเศษขี้เหงื่อบวกกับเศษอาหาร บวกกับทั้งพลาสติกพลาสติกต่างๆ ที่ว่าเกิดมาจากน้ำมือมนุษย์ของเราเอง เกิดมาจากผู้คนของเราเอง ที่ว่าบางคนอันนี้เว้าบางคนที่ว่าได้ถิ่มสะถิ่มทรายบ่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมบ่คำนึงถึงภัยที่จะตามมาฉะนั้นถิ่มวิดจากมือก็ถือว่าแล้วไปก็ถือว่าความรับผิดชอบแม่นบ่มีฉะนั้นก็ฝากฝากไว้สำหรับผู้ใดที่ว่ายังคงเป็นแบบนี้หั้นนะอย่าสิถิ่มขี้เหงื่ออยู่ในมือเราเศษอาหารหั้นน่ะอุตส่าห์ถือไว้ก่อน จนกว่าไปฮอดสถานที่ที่เพิ่นกำหนดไว้ให้แล้วจั่งถิ่มหรือว่าซั้นก็จนฮอดเรือนชานเราเองก็จั่งถิ่มเอาใส่ในรถในรางหั้นไว้ก่อนแม่นไปขี่รถจักรก็จับไว้ก่อนบ่หรือว่าเอาใส่ถุงยางแล้วก็ก็มัดเมี้ยนแล้วก็เอาถิ่มใส่ไว้บ่อนใดบ่อนหนึ่งที่ว่าบ่ให้มันปลิวไปได้หั้นก่อนประมาณนั้นมันจั่งจะเป็นความสะอาดหั้นนะ และก็ผู้ที่ว่ามีเรือนชานอยู่ที่แคมทางหั้นนะอยู่ที่ถนนหนทางที่ใหญ่บ่อนที่มันมีน้ำท่วมขังบ่หรือว่าจุดต่างๆอยู่ตามถนนหนทางว่าซั่นซะก็รักษาความสะอาดช่วยกันหน้าเรือนไผหน้าเรือนมันหน้าบ้านไผหน้าบ้านมัน ถ้าหากว่าแต่ละคนเฮ็ดได้นี่มันก็จะสะอาดขี้เหงื่อมันก็จะบ่ไปอังไปอ้ออยู่หั้นสำนักงานองค์การบ้านพักหรือโรงแรมหยังก็แล้วแต่ร้านอาหารบ่จั่งซี้ถือว่าเป็นสถานที่บริษัทบริษัทธุรกิจของตัวเองอยู่ที่หน้าบ้านหน้าเรือนหั้นนะอย่าสิถิ่มขี้เหงื่อหั้นนะถือว่าถิ่มใส่ถังขี้เหงื่อบางเทื่อลมมันพัดไปมันก็เป็นการที่ลักษณะแบบว่าเฮ็ดให้มันไปปลิวไปตามถนนหนทางสุดท้ายแล้วก็โดนไปมันก็เป็นไปอัดตันรูหั้นก็เฮ็ดให้น้ำเวลาฝนตกมาจั่งซี้มันก็บ่ระระบายบ่ทันมันก็เฮ็ดให้มีการแบบว่าเอ่ออังอ้อ จากปกติที่ว่าเพิ่นก่อสร้างเส้นทางมาแล้วนี่ตัวเมืองใหญ่แท้ๆนี่เพิ่นก็เฮ็ดร่องระบายน้ำมีหมดบ่แม่นว่าบ่มีมีแต่บางบ่อนมันก็น้อยเอ่อก็ยอมรับมันก็อิงตามถนนถนนน้อยเฮ็ดใหญ่จังซี้มันก็จั่งใดอยู่ก็เบิ่งตามความเป็นจริงแต่ว่าถนนใหญ่จังซี้เพิ่นก็เฮ็ดร่องระบายน้ำก็เหมาะสมอยู่ต่างแต่ว่าอาจจะบ่ทันได้คันว่าคือกันกับแบบว่าเออมันนั่นน่ะนะ มันใหญ่ที่สุดจนกว่าจนที่ว่าน้ำบ่สามารถที่ว่าอันนั้นน่ะ ขังได้หั้นนะมันบ่ถึงขนาดนั้นบ้านเราถนนหนทางบ้านเรามันน้อยแต่ว่าก็มีร่องระบายน้ำอยู่ถ้าหากว่าเราเฮ็ดรักษาความสะอาดช่วยกันนี่แน่นอนนี่มันก็อาจจะบ่ท่วมขังหลายปานนี้อันนี้ก็สิพาโทษฟ้าโทษฝนโทษบ่ได้ฮอดยามฮอดฤดูกาลของเพิ่นเพิ่นก็ต้องตกแม่นบ่ท่านผู้ชมฉะนั้นอยากให้เข้าใจจุดนี้สำคัญแท้ๆเราต้องช่วยกันนี่แหละหนึ่งเราก็จะรักษาสิ่งแวดล้อมนำกันสองเป็นใบหน้าใบตาให้แขกคนที่ว่าต่างประเทศเขาเจ้าเข้ามาไกลไปไกลมาได้เห็นความสะอาดถึงแม้นว่าบ้านเรือนเมืองของเรามันบ่มีตึกสูงดาดฟ้าเท่าเท่ากับเสียดฟ้าก็บ่เป็นหยังสิ่งสำคัญมันบ่ได้อยู่จุดนั้นมันอยู่ที่จุดความสะอาดถนนหนทางงามตามีไฟแสงสว่างแต้มเส้นแต้มหยังหรือว่ามีสถานที่ที่แบบว่ามันท่องเที่ยวที่น่าสนใจโดยเฉพาะแม่นบ่มีขี้เหงื่อจังซี้นะท่านผู้ชมต่อให้มีสถานที่ที่งามแต่ว่าถ้าหากว่าขี้เหงื่อมันเต็มมันก็บ่ได้งาม มันก็เบิ่งถึงภาพพจน์มันบ่งบอกถึงนิสัยใจคอของคนประเทศนั้นว่าบ่มักความจบความงามเอาประมาณนั้นคนเฮามักความจบความงามแต่ว่าความรับผิดชอบนำกันหั้นน่ะมันน้อยฉะนั้นก็ฝากฝากไว้ทุกคนผู้เว้าเองนี่เว้าความจริงก็เว้าได้จังซี่ย้อนว่าเฮ็ดมาแล้วบ่แล้วก็บ่ได้น่าอายปากตัวเองในการที่เว้าเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮารู้อยู่แก่ใจเฮาขี้เหงื่ออยู่ในมือเฮานี่เฮาขี่รถนำตามถนนทางมีลูกก็บอกลูกสอนลูกแต่น้อยๆไปพร้อมให้เขาเจ้ารับรู้ซาบซึมไปทีละน้อยเขาเจ้าก็จะเข้าใจใหญ่ขึ้นมาเขาเจ้าก็จะเป็นคนลักษณะแบบว่ารักความสะอาดบ่ทิ้งขี้เหงื่อสะทรายมันกลายยามกลายยุคสมัยแล้วที่ว่าเราจะต้องแบบว่าออกไปตามมีตามเกิดมันบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้มันเข้ามายุคนี้ยุคแห่งการพัฒนายุคแห่งการสร้างการสายุคแห่งการที่ว่าไปมาหาสะดวกสบายแล้วก็เป็นใบหน้าใบตาเช่นว่าโทรศัพท์โลกโซเชียลจังซี่นี่มันไว มันไวคือหยังนี่นะ อันสิ่งที่บ่ดีนี่เวลาถ่ายลงไปปึ๊บนี่คนจะแชร์เต็มเลยแต่ว่าสิ่งที่ดีๆนี่คนจะแชร์นี่น้อยที่สุด เอาความจริงเลยท่านผู้ชมคนเฮานี่บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังแต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝากๆแล้วสิให้เบิ่งสภาพอันน่ะน้ำท่วมแต่ละจุดแต่ละย่านเด้อท่านผู้ชมว่าจะมีอยู่ไสแหน่ฉะนั้นก็อย่าลืม ขี้เหงื่อในมือเฮารักษาช่วยกันแอดมินดีใจนำท่านผู้ชมผู้ที่ฮักความจบความงามแต่ว่าฝากฝากไว้สำหรับผู้ที่ยังบ่ทันได้ตื่นตัวเองเท่าที่ควรหั้นนะก็ฝากฝากไว้นำกันเด้อทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อส่วนรวมบ่แม่นเพื่อไผผู้หนึ่ง ຮັບຊົມ ຂອບໃຈທີ່ທ່ານກົດ Subscribe YouTube ຂອບໃຈທີ່ທ່ານກົດຕິດຕາມ Facebook Page KINOY Channel.